โอเคเลยครับกับพื้นที่เล็กๆ อันนี้เป็นพื้นที่ข้างเคียงของบ้านผมนะครับ อยู่ที่อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์เขาขุดเป็นบ่อคล้ายๆกับโคกหนองนา แต่ว่าก็จะเป็นบ่อธรรมดานะ โชคดีก็คือมีน้ำด้วย ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการที่จะดึงน้ำขึ้นมา รดผักรดอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่รด ก็จะเป็นการเพิ่มอากาศให้กับน้ำ มองไปครับ นี่ ขุดบ่อแล้วก็จะมีน้ำบนผิวดินด้วยนะครับ โอเคมาก ครับมีกระท่อมเล็กๆนั่งสบายๆส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นที่ของผมครับ ที่บ้านนะคุณพ่อก็กำลังจัดการอยู่ ใช้ บาดาลเหมือนกันนะครับนู่นฝั่งทางด้านนู้นเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่น อันนั้นจะเป็น เจาะบาดาลแล้วก็ติดปั๊มโซลาร์เซลล์ให้นะครับ เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ท่านก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่นะครับ ดึงน้ำดึงอะไรขึ้นมาในการทำเกษตร อย่างที่เราได้เห็นนี่แหละ นี่ จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ พาทุกคนได้มาดูกัน หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มเกิดขึ้นครับ หลังจากที่มีน้ำนะครับ มีกล้วยมีอะไรตามคันนงคันนา ตามที่เห็นครับเหมือนกับที่เราได้ดูฝั่งด้านนู้นนู่น โอเคเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ พามาดูกันครับอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจุดนี่ เป็นแบบนี้ครับ เป็นกระท่อมเล็กๆครับผมเอาไว้พักผ่อน อันนี้พื้นที่ข้างเคียง ถือว่าโอเคเลยครับผม นะมาดูเป็นแนวทางเนาะ